กำไลข้อมือวงนี้จะทำให้คุณโชคดีตลอด ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าแฮร์รี่ เขาได้แพ้ไปหลายเกม จบเกมแล้ว ตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาพูดกับเขาว่าคุณลองเดิมพันที่มุมดู แฮร์รี่มองเธอด้วยสายตาประหลาด แต่สุดท้ายแฮร์รี่เดิมพันตามคำแนะนำของสาวคนนี้ เธอแตะมือบนไหล่ของแฮร์รี่ แดงสามใช่ไหม เกมต่อมาแฮร์รี่เล่นแบบชัวร์ๆ แกอยากเดิมพันหนึ่งในสามของเงินทั้งหมด สาวคนนี้ก็แนะนำให้แฮร์รี่เดิมพันหมดเลย เพราะเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว แฮร์รี่ลังเลสักพักแต่ก็อยากเชื่อสาวคนนี้อีกครั้ง แกเดิมพันที่ช่องสิบลูกเต๋าเริ่มวิ่งไป สาวคนนี้ใช้มือแตะที่ตัวของแฮร์รี่อีกครั้ง ชนะอีกแล้ว แฮร์รี่ไม่เชื่อกับตาของตัวเอง สาวคนนี้บอกให้แฮร์รี่เล่นต่อ คุณพูดอะไรนะ สิบดำ วางอีกทีสิ แฮร์รี่ไม่เข้าใจแต่ก็ยังทำตาม เดิมพันทั้งหมดเข้าช่องสิบดำ สาวสวยจับมือแฮร์รี่อีกครั้ง คนเสิร์ฟถูกเสียงหัวเราะของสาวคนอื่นทำให้เสียสมาธิ แกเผลอทำหลุดมือและรีบหมุนตัวลูกเต๋า ลูกเต๋าลงช่องสิบดำอีกครั้ง แฮร์รี่ดีใจและพาสาวสวยคนนี้กลับบ้าน วันรุ่งขึ้นเมื่อตื่นมาเหลือแค่แฮร์รี่อยู่บนเตียงพร้อมกับกำไลข้อมือที่แขนของเขา แฮร์รี่ไม่สามารถแกะมันออกไป แกหันกลับไปดูเห็นบนกระดานเขียนคำว่าขอให้โชคดี ที่จริงแฮร์รี่เป็นตำรวจ ตอนนี้เขาได้รับแจ้งเหตุจากโทรศัพท์ว่ามีคนฆ่าคนตาย เขารีบขับรถไปตรวจ แต่อยู่ดีๆก็เจอรถปั้นจันกำลังยกของ ขณะนี้มีแมวตัวหนึ่งวิ่งออกมาถนน แฮร์รี่เบรกรถทันก่อนที่ของจะตกลงมาทับหัว แฮร์รี่รู้สึกตัวเองโชคดีมากๆ แต่เขาก็ยังไม่รู้ว่านั่นคือสรรพคุณของกำไลข้อมือ ต่อมาแฮร์รี่ก็ไปถึงที่เกิดเหตุ พบว่าผู้เสียชีวิตก็คือเจ้าของบ่อนคาสิโนเมื่อคืน เข้าไปหาพนักงานบ่อนเมื่อคืน สอบถามแล้วได้ข่าวว่าเจ้าของบ่อนคาสิโนเคยทำไม่ดีไว้กับจิ๊กโก๋คนหนึ่ง แฮร์รี่เตรียมตัวกลับไปที่สถานีตำรวจ แต่เมื่อเดินผ่านถนนเขามองเห็นมาเวลสแตนลีย์ นี่คือกำไลที่เอาความโชคดีที่มหาศาลให้เจ้าของ สามารถพลิกสถานการณ์ช่วยให้คุณทำอะไรก็รุ่งเรือง แต่เมื่อคุณโชคดีคนใกล้ตัวคุณก็จะโชคร้าย เด็กน้อยคนหนึ่งกำลังปั่นจักรยาน ขณะที่ผู้ชายคนหนึ่งกำลังขับรถถอยหลัง ฉากต่อมาแฮร์รี่รีบเข้าโรงพยาบาล เด็กหญิงที่ถูกรถชนเป็นลูกสาวของแก โชคดีที่เธอไม่อันตรายต่อชีวิต คืนวันนั้นสาวสวยที่แฮร์รี่เจอที่บ่อนก็ปรากฏตัวมา เธอแจ้งแฮร์รี่ว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตราย เธอรู้ว่าแฮร์รี่เป็นคนดีเลยอยากช่วยเขา เขาได้ใส่กำไลจะได้เทพแห่งโชคลาภคุ้มครอง แฮร์รี่พูดว่าเขาไม่เชื่อ พูดจาไร้สาระ คุณก็เห็นมันมีผลแล้วนี่ แต่ว่าโชคดีก็ถูกชดใช้อย่างสมควรนะ ตัดมาที่คดีฆาตกรรม มีเบาะแสว่าผู้ร้ายคือชาลี ชาลีอยากจะหลบหนีจากท่าเรือ แต่กลับถูกผู้ช่วยของแฮร์รี่ทำเสียแผน ชาลีจึงขึ้นเรือหนีจากไป แฮร์รี่และผู้ช่วยก็ตามไปจับ แต่แสงจากไฟส่องไม่พอ ทำให้พวกเขาถูกชนไปที่เรือบรรทุก เรือของแฮร์รี่ถูกคว่ำน้ำ ผู้ช่วยสลบไป เรือกำลังจมน้ำ ขาของแฮร์รี่ถูกพันไปที่เชือก เหลือแค่แขนที่โผล่ขึ้นมา โจรหัวโล้นทำท่าจับแขนแฮร์รี่ไว้และฟันให้ขาด แต่ขณะเดียวกันที่ฝั่งตรงข้ามมีไฟไหม้จากเรือลำหนึ่งทำให้โจรคนนี้เสียสมาธิฉวยโอกาสแฮร์รี่บิดตัวขึ้นมาแย่งมีดไว้ ตอนนี้แตรของตำรวจดังขึ้น พวกโจรหนีออกไป ส่วนแฮร์รี่ดำน้ำช่วยเพื่อนร่วมงาน แฮร์รี่จับกำไลข้อมือแล้วรู้สึกเหลือเชื่อ กลับมาที่มาเฟียหัวโจก ชื่อชาลี มันอยากออกนอกประเทศ แฮร์รี่จึงไปหาแซม เป็นคนทำเอกสารปลอม แซมกำลังเล่นการพนัน แฮร์รี่รู้ว่าเขาจะใช้กลอุบายหลอกลวง แกอยากหลอกอีกครั้งกับกำไลวงนี้ ไพ่ทุกใบสลับกัน แต่แฮร์รี่เอาชนะทุกรอบ แซมชวนเล่นต่อ ถ้าชนะอีกจะจ่ายให้สี่เท่า แฮร์รี่ตกลง สุดท้ายความโชคดีก็มาเยือนอีกครั้ง แซมไม่ยอมบอกให้เล่นต่อโดยไม่เดิมพัน ส่วนแฮร์รี่จ้องตาแซมโดยไม่ต้องมองไพ่ แฮร์รี่พลิกไพ่ขึ้น ยังเป็นใบคิวอีกแล้ว เป็นไปไม่ได้ นี่คือตำรวจหยุดเดี๋ยวนี้ แต่แฮร์รี่ได้ล้วงโทรศัพท์ของแซมทัน เขาเดินตามพิกัดของแซมและตามไปที่บ้านของแซมเพื่อดักจับ แซมเพิ่งถึงบ้านก็ถูกแฮร์รี่ต่อยให้ล้มลง สอบปากคำสักพักแฮร์รี่ก็ได้ข้อมูลของชาลี แฮร์รี่เชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในกำไลวงนี้ แฮร์รี่เดินไปที่สนามแข่งสุนัข แกอยากทดสอบกำไลวงนี้ครั้งสุดท้าย เกมแรกแกชนะอย่างง่ายดาย เกมที่สองแกเดิมพันสุนัขหมายเลขที่หนึ่ง การแข่งขันเริ่มต้น สุนัขเลขที่หนึ่งวิ่งนำ ตัวที่หกเป็นตัวที่วิ่งช้าสุด แฮร์รี่เห็นคนข้างๆมีบัตรของตัวที่หกเลยอยากแลกใบเดิมพันให้กับชายคนนี้ ชายแก่ตกลง แต่เมื่อสุนัขเลขที่หนึ่งใกล้ถึงเส้นชัย แก้วน้ำของพนักงานควบคุมไฟหกใส่ทำให้ระบบไฟฟ้าเสีย หมาทุกตัวหยุดการวิ่ง เหลือหมาตัวที่หกที่วิ่งไปที่เส้นชัยตัวเดียว ตอนนี้แฮร์รี่เชื่อสนิทใจกับกำไลวงนี้ วันต่อมาแฮร์รี่กับผู้ช่วยไปที่สถานีรถไฟ พวกเขาได้รับข่าวว่าชาลีอยู่ที่นี่ แต่ตอนที่ใกล้ขึ้นรถไฟ แฮร์รี่มีความรู้สึกว่าชาลีไม่ได้ขึ้นรถไฟ แต่มันอยู่ในงานศพของผู้เสียหาย นี่คือโอกาสเดียวที่จะจับมัน เชื่อผมเถอะ พอมาถึงโบสถ์ชาลีกำลังนั่งสารภาพ เห็นแฮร์รี่มันรีบวิ่งหนี แต่แฮร์รี่ไม่ได้แข็งแรงเท่ากับมัน เลยหลุดจากมันตั้งแต่ช่วงสะพานข้ามแม่น้ำ ถ้าอยากจับมันทันก็ต้องไปทางลัด ต่อหน้าเขาเป็นกระแสรถที่วิ่งเร็วมาก แฮร์รี่สูดหายใจลึกๆ พร้อมจับกำไลไว้ แกเดินข้ามถนนสุดท้ายก็ผ่านโดยปลอดภัย แฮร์รี่จับตัวชาลีได้ และพาตัวกลับสถานีตำรวจ เมื่อถึงสถานีตำรวจ แฮร์รี่เห็นทุกคนกำลังดูทีวี แกจ้องตาดู นั่นคือข่าวในทีวี รถไฟที่แฮร์รี่คิดจะขึ้นไปนั้นเกิดอุบัติเหตุ ทุกสิ่งอยู่บนโลกนี้ต้องมีการ balance กัน ถ้าแฮร์รี่โชคดีก็ต้องมีคนโชคร้าย ถ้าเป็นคุณ คุณจะใช้กำไลข้อมือวงนี้อย่างไรให้เหมาะสม